ในวงเสวนาปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันอย่างเห็นผลและยั่งยืน นางกนกการอนุแก่นทรายผู้อำนวยการศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคมนิด้ากล่าวว่าการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเป็นตัวอย่างคดีที่มาจากต้นตอไม่เปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ซึ่งเท่ากับสร้างโอกาสให้ดำเนินการด้วยความไม่โปร่งใส พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารที่ไม่มีบทลงโทษหน่วยราชการที่ไม่เปิดเผยข้อมูลสาธารณะแต่กลับมีกฎหมายลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่เปิดเผยข้อมูลราชการทั้งจำคุกและปรับ นายนิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณ ทีดีอาร์ไอ ระบุว่าโครงการรับจำนำข้าวมีการทุจริตทุกขั้นตอนเป็นความเสียหายที่ไม่มีเจ้าทุกข์เนื่องจากมีผลประโยชน์ทับซ้อน ตลอด 2 ปีของโครงการประเมินว่ามีความเสียหายไม่ต่ำกว่า 380,000 ล้านบาทและยังมีการทุจริตจากการระบายข้าวอีก 45,000 ล้านบาทถึง 75,000 ล้านบาทรวมความเสียหายประมาณ 450,000 ล้านบาทคิดเป็น60%ของเงินที่ใช้ในโครงการทั้งหมดซึ่งขณะนี้แม้จะมีการตรวจสอบคดีทุจริตในโครงการอยู่หลายคดีแต่รัฐบาลก็ยังปล่อยให้ระบายข้าวแบบลับๆด้านนางกอบการวัฒนวรางกูลกรรมการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันระบุไทยประสบความล้มเหลวการต่อต้านคอร์รัปชันตั้งแต่วัยเด็กจนลุกลามเป็นปัญหาสังคม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจึงจะนำร่องปรับปรุงหลักสูตรให้นักศึกษาทำกิจกรรมเพื่อสังคมซึ่งจะนำไปใช้ประกอบการพิจารณารับเข้าทำงาน